สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัฒนันชาติพุ่มจันทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนัทค่ะ เรียนคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ มาจากทีมเครื่องบริหารข้อเข่าและข้อเท้าสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองและผู้ป่วยที่ต้องได้รับการกายภาพบำบัดค่ะ เหตุผลที่เข้ามาสมัคร Start Up นะคะ เพราะว่าอยากลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากฝึกประสบการณ์ทางด้านธุรกิจค่ะ ซึ่งอาจารย์และพี่ๆทางศูนย์บ่มเพาะนะคะ ได้ให้คำปรึกษาทางด้านการทำสไลด์ การทำเนื้อหา แล้วก็ Pitching Pitch Deck ค่ะ แล้วรู้สึกประทับใจมากค่ะ เพราะว่าอาจารย์พร้อมจะให้คำปรึกษากับเราตลอดเวลาค่ะ มีปัญหาตรงไหนก็สามารถไปถามได้ตลอดเลยค่ะ ซึ่งอย่างแรกนะคะ เราจะต้องกำหนดปัญหาก่อนค่ะ ว่าเราจะแก้ปัญหาให้กับใคร แก้ปัญหายังไง แล้วก็กลุ่มลูกค้าของเราคือใครค่ะ โดยกำหนดออกมาเป็นในรูปของ Canvas ค่ะ คือการทำโมเดลธุรกิจทั้งหมดค่ะ ออกมาในแผ่นเดียวค่ะ แล้วเราก็จะเอาตรงนี้ค่ะ มาทำเป็นพวกเนื้อหา แล้วก็ทำสไลด์ต่อค่ะ ซึ่งเทคนิคในการ present ของเรานะคะ อย่างแรกก็คือต้องมีความมั่นใจค่ะ แล้วก็ฝึกพูดหน้ากระจกบ่อยๆค่ะ แล้วก็พูดให้ฉะฉาน การตอบคำถามก็เหมือนกันค่ะ ต้องตอบให้ฉะฉานค่ะ ได้ฝึกประสบการณ์การทำงานเป็นทีมค่ะ แล้วก็ได้ฝึกประสบการณ์ทางด้านธุรกิจ การแข่งขัน การพูด การนำเสนอค่ะ ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราผ่านสนามนี้มาแล้ว แล้วก็เหมือนเป็นการ challenge ตัวเองค่ะ ว่าแบบเราก็ทำได้นะ อะไรอย่างนี้ค่ะ สำหรับน้องๆที่สนใจทางด้านธุรกิจ Start Up นะคะ อยากให้ลองเข้ามาสมัครกันเยอะๆค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นครั้งแรกจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าทางศูนย์บ่มเพาะนะคะ มีอาจารย์และพี่ๆคอยให้คำแนะนำแล้วก็คอย support เป็นอย่างดีเลยค่ะ